ในบางทีอาจจะมีคนบอกว่าตัดสินใจโดยที่เราไม่คิดแต่ว่าในบางครั้งสถานการณ์มันไม่มีโอกาสให้เราคิดแล้วก็ตัดสินใจก็ได้นะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นนางเอกกับคุณสามีกำลังช่วยกันทำงานเพราะว่าตอนนี้ทั้งสองคนเพิ่งจะเปิดบริษัทเล็กๆอยู่ที่บ้านของตัวเองแล้วทั้งบริษัทก็มีแค่นางเอกของเรากับคุณสามีเท่านั้นทั้งสองคนก็เลยช่วยกันทำงานหนักนิดนึงแล้วสักพักหนึ่งก็มีลูกค้ามากดออดหน้าบ้านทางด้านคุณสามีก็เลยหันไปบอกนางเอกของเราว่าออกไปต้อนรับเขาหน่อยนะครับเดี๋ยวผมขอคุยโทรศัพท์กับลูกค้าอีกท่านหนึ่งก่อนนางเอกของเราก็เลยได้ตอบตกลงจากนั้นเธอเองก็เลยยกกาแฟมาให้กับคุณลูกค้าแล้วก็จะขอตัวไปทำงานต่อทางด้านคุณลูกค้าก็เลยหันไปบอกว่าบริษัทคุณดูยุ่งจังเลยนะครับนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าทั้งบริษัทมันมีแค่เราสองคนนี้คะยังไงฉันเองก็ต้องขอโทษในความที่ไม่สะดวกด้วยนะคะทางด้านคุณลูกค้าก็เลยบอกว่าผมไม่ใช่คนอื่นคนไกลหรอกครับผมเป็นหัวหน้าเก่าสามีของคุณและผมเองก็ไม่ได้คิดว่าบริษัทของคุณเนี่ยจะไปได้ดีขนาดนี้เพราะว่าฝีมือในการทำงานของเขาตอนอยู่กับผมนี่ก็ไม่เก่งเลยนะครับแต่ผมก็พอเดาออกนะครับที่ลูกค้าคุณเยอะเนี่ยน่าจะเป็นเพราะคุณนั่นแหละเพราะว่ามีภรรยาแสนสวยแบบเนี้ยใครๆเขาก็อยากจะมาใช้บริการแล้วระหว่างที่มันพูดอยู่นี่ครับมันก็ไม่ได้พูดเฉยๆเดินเข้ามาใกล้นางเอกของเราแล้วก็มีคำพูดที่ไม่ค่อยจะน่ารักจนนางเอกของเราก็รู้สึกไม่พอใจแต่ว่านางเอกของเราก็ไม่กล้าว่าอะไรนี่ครับเพราะว่ามันเองเนี่ยอยู่ในฐานะลูกค้าแล้วสักพักหนึ่งทางด้านคุณสามีก็ได้เดินออกมาแล้วก็ได้บอกว่าขอโทษด้วยนี่ครับที่ให้รอนานทางด้านหัวหน้าเก่าก็เลยที่บอกว่าวันนี้ฉันมีโปรเจกต์ใหม่นะไม่รู้ว่าบริษัทนายจะทำได้หรือเปล่าจากนั้นมันเองก็เลยยื่นเอกสารให้กับสามีนางเอกของเราทางด้านสามีนางเอกของเราพอเห็นจำนวนที่จะว่าจ้างมันเองเนี่ยก็เลยรีบรับปากเลยนี่ครับว่าผมทำได้อยู่แล้วครับเรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยทางด้านหัวหน้าเก่าก็เลยที่ขอบคุณจากนั้นมันเองก็เลยที่ขอตัวกลับบ้านนะครับหนึ่งสัปดาห์ต่อมาที่บริษัทนางเอกของเราก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามานางเอกของเราก็เลยรีบออกมารับสายในปลายสายก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเป็นหัวหน้าเก่าคุณสามีโทรมาบอกว่าทำไมยังไม่ส่งเอกสารอะไรมาให้เลยวันนี้มันกำหนดงานแล้วนะนางเอกของเราก็ตกกระจายอยู่นิดนึงนะครับจากนั้นก็เลยได้ขออนุญาตวางสายแล้วหันไปถามคุณสามีว่างานของหัวหน้าเก่าของคุณไปถึงไหนแล้วคะวันนี้เขาบอกเป็นวันกำหนดส่งงานนะทางด้านคุณสามีก็เลยรีบหยิบโทรศัพท์โทรหาหัวหน้าเก่าจากนั้นก็เลยที่บอกว่ากำหนดการมันเดือนหน้าไม่ใช่หรอครับมันจะเป็นเดือนหน้าได้ยังไงฉันก็บอกแกแล้วไงว่าให้ดูวันที่มันดีๆแล้วงานนี้มันก็เป็นงานที่สำคัญมากๆถ้าเกิดนายส่งงานไม่ชันฉันเนี่ยแหละจะเป็นคนฟ้องบริษัทนายจากนั้นมันเองก็เลยได้กดวางสายทางด้านคุณสามีก็กุมขมับเลยนี่ครับนางเอกของเราก็เลยได้ถามว่าเป็นยังไงบ้างคะทางด้านคุณสามีก็เลยได้บอกนะครับว่ามันเป็นที่ผมนั่นแหละเขาเคยบอกผมอยู่แต่ผมนึกไม่ออกเองว่ามีการเปลี่ยนกำหนดวันส่งงานแต่ว่าผมเองเนี่ยพลาดเองแล้ววันนี้ผมเองก็ต้องมีคุยลูกค้าสำคัญอีกท่านหนึ่งอีกไม่รู้จะทำยังไงผมรบกวนคุณไปขอโทษแทนผมหน่อยได้ไหมครับนางเอกของเราเห็นคุณสามีน่าเครียดแบบนั้นเธอเองก็เลยได้ตอบตกลงว่าฉันจะไปคุยให้เองค่ะ แล้วสักพักนึงนางเอกของเราก็ได้มาถึงเรียบร้อยเธอเองก็พยายามขอโทษหัวหน้าเก่าสามีแต่ว่ามันเองก็รู้สึกไม่พอใจแล้วก็ได้อ้างนู่นอ้างนี่นะครับว่าบริษัทของมันเนี่ยเสียหายค่อนข้างจะหนักแล้วเรื่องนี้มันเองจะไม่ยอมแน่ๆจะฟ้องสามีนางเอกของเราให้ได้อย่างเดียวจนนางเอกของเราก็รู้สึกเครียดมากๆนี่ครับเธอเองก็พยายามขอโทษทุกวิธีทางแม้กระทั่งนั่งคุกเข่าแต่ว่ามันเองเนี่ยก็ไม่เห็นใจนางเอกของเราเลยแล้วก็ได้ไล่นางเอกของเรากลับบ้านแต่นางเอกของเราก็ยืนยันนะครับว่าเธอจะไม่กลับจนกว่าทางด้านหัวหน้าเก่าคุณสามีเนี่ยจะยอมยกเลิกเรื่องการฟ้องบริษัทของเธอทางด้านหัวหน้าเก่าเนี่ยก็เหมือนจะเข้าทางนะครับมันเองก็เลยได้ยื่นข้อเสนอให้กับนางเอกของเราว่าถ้าเกิดนางเอกของเราเนี่ยยอมมาพบมันที่บริษัทเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มมันเองเนี่ยจะไม่ฟ้องบริษัทสามีนางเอกของเราซึ่งในตอนแรกนางเอกของเราก็ไม่อยากจะตอบรับข้อเสนอนะครับแต่ว่าบริษัทของเธอก็เพิ่งจะเติบโตแล้วก็จัดตั้งบริษัทได้ไม่นานนางเอกของเราก็เลยต้องตอบตกลงนั่นแหละครับหลังจากนั้นนะก็ได้กินเวลาไปนะครับวันต่อมาทางด้านนางเอกของเรากับคุณสามีก็ทำงานตามปกติแล้วสักพักหนึ่งก็มีคนโทรหานางเอกของเราก็เลยรีบเดินออกมารับสายในปลายสายก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเป็นหัวหน้าเก่าคุณสามีก็ได้บอกว่าวันนี้เข้ามาหาผมตามกำหนดการด้วยนะครับนางเอกของเราก็ยังไม่ทันได้ตอบตกลงมันเองก็ได้กดตัดสายจากนั้นเธอเองก็เลยหันไปบอกกับคุณสามีว่าหัวหน้าเก่าของคุณให้ฉันไปคุยธุระด้วยนะคะทางด้านคุณสามีก็ได้บอกนะครับว่าคุณก็วิดีโอคอลเอาก็ได้นี่ครับแต่ว่านางเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าคุณก็รู้นี่ว่าช่วงนี้เขากำลังโมโหให้บริษัทเราถ้าเกิดไม่ทำตามมีหวังเขาฟ้องบริษัทเราแน่ๆทางด้านคุณสามีได้ยินเหตุผลแบบนั้นมันเองก็เลยไม่ได้พูดต่อจากนั้นนางเอกของเราก็เลยรีบมาที่บริษัทหัวหน้าเก่าพอมาถึงทางด้านหัวหน้าเก่าก็ได้บอกกับนางเอกของเราว่าถ้าเกิดอยากกลับบ้านเร็วคุณก็รีบจัดการนะครับนางเอกของเราก็เลยต้องเป็นคนเปิดอันตินั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับแล้วนับจากวันนั้นนะครับทางด้านหัวหน้าเก่าก็จะโทรมาบอกนางเอกของเราทุกวันแล้วเธอเองก็ต้องหาเหตุผลอ้างกับคุณสามีว่าไปคุยงานเรื่องนั้นเรื่องนี้ทุกวันเลยนะครับจนผ่านมาอีกทีก็ครบหนึ่งเดือนแล้วก็ครบกำหนดการส่งงานทางด้านคุณสามีก็เลยหันมาบอกนางเอกของเราว่าฝากดูแลออฟฟิศด้วยนะครับวันนี้ผมจะเอางานไปส่งทางด้านนางเอกของเราก็เลยตอบตกลงจากนั้นคุณสามีก็เลยรีบเดินออกจากบ้านส่วนนางเอกของเราพอเห็นคุณสามีเดินออกไปเธอเองก็รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรบอกหัวหน้าเก่าว่าเขากำลังจะไปหาคุณที่บริษัทนะจากนั้นเธอเองก็เลยที่กดวางสายแล้วสักพักใหญ่ทางด้านสามีนางเอกของเราก็มาถึงบริษัทหัวหน้าเก่าเรียบร้อยแต่ว่าพอมาถึงทางด้านหัวหน้าเก่าก็ไม่อยู่บริษัทอยู่แค่หัวหน้าอีกคนนึงทางด้านสามีนางเอกของเราก็เลยที่ขอโทษกับเรื่องที่มันเนี่ยทำงานล่าช้าแต่ว่าหัวหน้าอีกคนหนึ่งก็ได้บอกว่ามันจะล่าช้าได้ยังไงล่ะครับคุณเนี่ยทำงานเสร็จก่อนเวลาอีกทางด้านสามีนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็งงเลยนะครับจากนั้นมันเองก็เลยยื่นเอกสารให้หัวหน้าอีกคนนึงดูซึ่งหัวหน้าอีกคนนึงพอเปิดอ่านเข้ามามันเองก็เอกสารอีกใบนึงเข้ามาเทียบให้สามีนางเอกของเราดูซึ่งมันก็เป็นตามนั้นเลยนะครับบริษัทสามีนางเอกของเราทำงานเสร็จก่อนเวลาแต่ว่าหัวหน้าเก่าเป็นคนแกล้งสามีนางเอกของเราก็เท่านั้นเองนะครับตัดมาที่ทางด้านนางเอกของเราหัวหน้าเก่าก็ได้เข้ามาหามันเองก็พยายามเปิดอันติแต่นางเอกของเราก็ได้บอกไป ว่าเดี๋ยวสามีของเธอจะกลับมาแต่ว่ามันเองก็ได้บอกคุณเองก็รีบทำเวลาสิครับนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับแต่ว่าระหว่างที่กินเวลาอยู่สามีนางเอกของเราก็กลับมาถึงแล้วก็จะจ้าเอกกับเหตุการณ์ซึ่งมันเองก็ไม่ได้ทำอะไรนี่ครับเดินออกไปทำใจข้างนอกอย่างเดียวพอตกมาตอนเย็นนางเอกของเราก็ได้เดินมาบอกคุณสามีว่าตอนนี้เหมือนฉันจะมีน้องแล้วนะคะทางด้านคุณสามีก็ทำหน้าแบบเลิ่กลั่กนิดนึงนี่ครับนางเอกของเราก็เลยได้ถามว่าคุณไม่ดีใจหรอคะทางด้านคุณสามีก็ตอบแบบไม่เต็มใจนี่ครับว่าผมก็ต้องดีใจสิและหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ